มาแล้วครับ
บ่ค่อยคือเป็น
เอา
บ่ขนาดเบิ่งเอาหมู่นำแหน่
ครับ
อาจารย์เอาไปด้วยสติเมืองเอง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนค่ะ เข้ามาหอดแล้วเตรียมพร้อมที่จะขึ้นไปแต่งหน้านะคะ ที่เวิร์คพอยท์เนาะ นี่มีชุดพระเอกเข็มกับอัน ชุดพระเอกบอสโจ
อันแฟนคลับพี่ปุ๊กลุกด้วยครับเด้อ
ไหนล่ะ
อันแฟนคลับพี่ปุ๊กลุกด้วยครับ
แม่กี้สิ
ขออนุญาตด้วยครับเด้อแฟนคลับพี่ปุ๊กลุก อัน นี่ครับ อะไร กระเป๋าแค้นบ่ทันได้มี
กระเป๋าแค้น โอ้ยอยากได้ถุงแค้น
โอเค
ครับ
ข่อยมีผู้ตัดอยู่เขาไปตัดน้ำเล่าบักร้ายเลย คือห้าเจ็ดเดียว ถุงแค้นเนาะ
โอ้สรุปตนเอาไปให้ปุ๊กลุกถือให้หน่อยอันนี้เสื้ออ่ะ
ถุงแค้น เสื้อผมครับ
มีอีกไหมคะ
รับหน้าที่แทนทำด้วยรับหน้าที่หลายอย่าง
มี
แต่อย่าลืมอย่างอื่นลืมได้ยกเว้น
รองเท้า
กับ
ถุงเครื่องสำอางบอส
กับ
เสื้อ
กางเกงขาว
ค่ะ
ถ้าหาย
คอขาด
โอ้โห
บ่หนักมันก็จะสูเพชรไปอีกเข็มกับ2 กิโล3 กิโลหรอก
เจ้าเห็นขึ้นไปแต่ศิลปินแล้ว
แม่น เขาบ่ได้ส่งชื่อนำเขาเจ้า
เมื่อกี้คือถือหน่อยแต่เอาถือไฟเนี่ย
ฮะฮะฮะ
เราในแค่เราด้วย
พร้อมบ่ครับนี่
ฮะ
พร้อมบ่
พร้อมแล้ว
พร้อมหยัง
พร้อมสินอนครับ
ตอนเช่นดูสิล่ำ
นางเอกสาวดาวยั่ว ลูกน้อยเอาสติง
ยั่วมึงได้ค่ะ
มันเป่านี่เขาก็ฟ้อนบ่ศัตรูเท่านั้นแหละ
นักให้
รักเนี่ยก็คือว่าบ้างก่อน
นักสุดพ่อเข็ม
อุ้ยพอเค็ม
พ่อเข็ม
ไปถือให้เขาบัด
เอา ว่าให้ช่วยเขาเขาฝากซื้อแม่
คือมันก็บอกข้ามไม่โลด
บ เกือบพกบอด เกือบบอด
เสื้อไผ
เสี ย พระเอกเข็ม
เสื้อนี่เนี่ย
บอสโจแล้วก็อันนี้แม็กกี้
แต่ไม่
มาฮอด
ตามมือนี่มาถือของ
สตูแล้วครับ เวิร์คพอยท์ สตูดิโอ
โอ้ยบ่มีกระเป๋าแค้นเลย
ที่พี่เข็มใจที่
จะได้กระเป๋าแคนบ่
บ่มีเหล้าใส่แค้นเลย
60 บาท
หลายเสื้อ
ดูถูกสิบ่ดูผิด
ดูถูกต้อง
เป็นไงครับความรู้สึกมื้อนี้
ก็รู้สึกหนักค่ะ หนักเนี่ย
โอ้ย
ตื่นเต้นจ้า
เข้าน้ำไปล่ะ เบิ่งการแต่งตัว
พูดแข่งกัน
ตื่นเต้นมากเลยแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปพักที่ไหนเนี่ย
ทางพู้นเพิ่นสูนี่กันเหรอ
ไม่ได้วางหรอก
เป็นไงครับอาจารย์เมื่อกี้
พอกันมาเทื่อแรกครับ
ผู้สาวก็หลายเดะ
แม่นอยู่ ได้ยินเสียงเทื่อแรกตกใจเลยอยากเข้าห้องน้ำเลย
เขาไปหยัง
ปวดเหี่ยว
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ ถ้าอิหยังเกาะ
ตอนนี้ เราสวอปผ่านแล้วเนาะ ผ่านแล้วผมสวอปออกมา
เข้ารายการเชิญ ตรวจก่อนนะคะเพิ่นว่า
เข้ารายการเชิญตรวจโอ้ยข้อยก็มาคือกันแล้วเนาะ
ตรวจภายในก่อนนะคะเพิ่นว่าเนาะ
นี่ไง นี่ผล swab ออกมาแล้ว negative
แม่นงามปานใดแง่ก็บ่เจ็บเด้อ
<laughs> อ่านวางเลย
เนกาทีฟเนกาทีฟ
negative
โอ้นี่
ไอ้ทีฟไผ
บอบ่ต้องทีบ
บริการใส่บ่มาอย่าฟ้าวถีบกัน
ยังนี่
อิหยัง
เขาผ่านแล้วนะ
เน็กเน็ก
negative ฮะ
เขาผ่าน
จ้าดีใจด้วย คุณไม่ผ่านจันทอง
ผ่านไป ทางนี้พระเอกวิทย์ครับ
อันนี้ประพานสิ
บาท
พระเอกวิทย์ วิทย์ศิวดล เขาพระเอกวัด
นั่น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  ผัวพีเด้อน้องผัวพีเด้อน้อง
จับไว้นะ
ฮะ
จับไว้นะ
เฮ็ดหยัง ใจเย็นป้าป้าใจเย็น เอ้าคุณเรียงช้างเลยเนี่ย
ยังจะเฮ็ดหยังหัน ไม่เอา เฮ็ดหยังหันบอกให้เขาจับนะเฮ็ดหยัง
มีอุ้ย
มาแล้วมาแล้วไปกวนเขา
เชิญลงรถมาตรวจก่อนนะคะ
มาแล้วมาแล้วไปกวนเขา
มันคือหยังนี่ล่ะเรื่อง
มาแล้วไปกวนเขา
เลยถามชื่อเลยถามว่า
ให้ไหนคนเจ็บแต่ขนาด
เอิ้นชื่อสิว่าหั่นเจ้าชื่อหยัง
ให้ผลตรวจมันเป็นด้วย
เขาโรงเรียน
ใช่
ผลตรวจนี่ก็ทีนี่
เด็กชาย
การ
นี่นะเป็นนมแล้ว
ใช่แต่เขาไม่ต้องสัมผัสคน
เอิ้นไหม
บ่แม่นโอ้ยบ่แม่น
จะเห่าไป
เดี๋ยว
เขาบ่ได้เอิ้น
เมื่อ
เขาจะไปถามเขาลงทะเบียนจั่งซี้
อันเวลาทีมงานเฮามานี่ อันมันแตกตึมๆ
ปากกาก็จับบ่ได้เนาะว่าหั่น
อันมันวุ่นวายหรือมันม่วน
ก็เลยเพิ่นว่าเขายางมาบอกว่า
มันม่วน
ปั๊มเอาก็ได้นะครับ
ปั๊มปั๊มเอาก็ได้
เฮ้ยบ่เลย
ให้อยู่บ่ว่าปั๊ม
เอาของ
ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มกอดคอเลย
นั่นนี่เห็นเนี่ย
เอาของอ่ะ
ไปคุยกัน
เอาขึ้นดังจมูกให้เขาหน่อย
ก็เรียกว่า
โอ้แมทที่จะเทียน
ปั๊มนิ้วเอาก็ได้เนาะปั๊มลายมือเอาก็ได้
ดังข่อยมันแฮงบ่เสถียรกันกับแมทอยู่
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับมือเจ้าเฮ็ดเด้เนาะ ตรวจเจ็บบ่บัด
พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็คือ
บ่แล้ว
คนที่ท่าผลตรวจกะท่าเนาะค่ะอันนี้คือหม้องสวอบเราใกล้นี่ก็เป็นรถเรามา
ไปแย่ปึ๊บเข้าเดียว
จอดนี่นะคะทางพุ่นก็ กำลัง อันนี้เราก็รอขึ้นค่ะพี่น้อง มาเป็นแผนกถือชุด ให้พระเอกเข็ม ทางนี้ก็หมุนอุดอู้กับโทรศัพท์ แล้วก็บักน้อยๆสายสิญจน์อ้น สายหยังก็
ทั่วลง
ลง ทัวร์ไม่เคยลง
คนเช็คของอยู่
เช็คอะไรอ่ะ ก็เลยใส่เสื้อกาแฟแต่ว่า ย่างมาอยู่ก็มารอแท้โอ้ ว่ามันพระเอกเบิร์กพอย
เอาก็แม่นมื้อนี้มาเป็นพระเอกเวิร์คพอยท์เบิ่งสิถ่ายให้
อันนี้ของหนูอ่ะโอ้พี่จะถ่ายให้หนูเนาะ
โอ้ย เอาคือถิ่มของเราของบอสเดะนั่น
ขี้หวย
เอาคือมืดแท้บ่แจ้งเลย
เอาที่ละ เอาเจ้าบาทเนี่ยเอา
เอาจัก
ห้ามส่งเสียงดังค่ะจะว่า
บ่ได้ส่ง
ผู้ใดว่า
อันได้เป็นแรกที่ดีเนาะ
เอาจักหน่อย
ได้เป็นนักอีก
บ่หนักหรอก
เป่าแคนนี่เป็นทำนองแรปได้บ่
แต่ว่าแรกมันสิปลอดภัยกว่า
ฮะ
เป่าแคนเป็นทำนองแรปได้บ่
แรปบ่
เอออยู่ ได้
แต่ว่าผมบ่ได้ขึ้นไปนำนี่บัด
ไปถ่าใส่แล้วบัดหาย่างเล่นกันซื้อแนวมาฝากแหน่
นอนหาน้ำหมู่นี่ ไปอิหยัง
สิไปไสก็ว่า
ได้
นอนหาน้ำหมู่นี่ล่ะครับ
เอานี่ดินอนลงโลดนี่นอนลงนอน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  นอนลง เออ
อุ้ย
เป็นไงล่ะผู้เจ้าของสุด
ท่าบ่
นี่นอน
ท่าแท็กซี่มาส่ง
แม่นแล้ว
ผู้ชายนี่แหล้ว
แต่ว่ามีกันเลยผู้ชายนะได้อยู่ดอก อยู่กับการนั่นน่ะเขา
โอ้ย
ก็มีไหม
อะไรพี่จิ๊บ
เดี๋ยวจะไปไหว้พระพิฆเนศหน้าประตูเพราะว่า
เราไหว้ก่อน
ไม่พวกเธอขึ้นไปเลยผมจะว่าจริงๆแล้วอ่ะเคยทำตอนทำอยู่ทัศวรรค์เนาะ ก็อยู่นี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสมัยก่อนประตูยังไม่ไปถึงนู่นเลยคนก็ลานจอดรถ จากนั้น
เอาให้ของไป
จากตอนที่ทำจากตอนนี้7 ปีแล้วไปอยู่วงการหมอลำมา7 ปี
ก่อนครูเอ
ไม่ได้มาเมื่อพอย7 ปีแล้ว
ก่อนครูเออยู่เวิร์คพอยท์
พร้อมยังนี่
ก็วนเวียนอยู่กับเวิร์คพอยท์ ที่ทำอยู่ทัศวรรค์กินนอนอยู่นั้นก็มีกินนอนก็มี
อ๋อชิงช้า ชิงช้าสวรรค์
กินนอนอยู่ข้างบนเลยไปข้ามคืนก็มี เพราะจะมีในห้องแต่งตัวเขาจะทำให้ที่เป็นที่นอนเลย เอาเด็กมาคงมาแข่ง
แข่งเกมวิบาก
นะฮะไม่เกมวิบากต้องเป็นพวกเธอสองคน
โอ้โหพอกล้องมาหาโทนมืดเลยอะ
ว่าซ่าน อ่ะกล้องมาหาผมคือมืดแท้กล้องไผนี่
เออมืดเลย กล้องปุ๊กลุกเออแจ้ง้
โอ ยเนาะ
ไม่เวลาถ่ายออกมาอย่างนี้มันมืดอยู่เวลาถ่ายโหลดขึ้นมามันแจ้ง
ตอนนี้ก็คือรออุปกรณ์
โอ้ยได้ใช้ได้ใช้
ขอหอมแก้มสักสองแรงก่อนสิพอได้บ่น้อ
สมัยก่อน มันจะตรงกับวันสมัยก่อนอัดซุปเปอร์หม่ำจะตรงกับ ซุปเปอร์หม่ำตลกหกฉากจะตรงกับชิงช้าสวรรค์ แล้วพี่หม่ำอะเวลาอัดตลกหกฉากอะเอ้ยเวลาอัดซุปเปอร์หม่ำแกจะทำกับข้าวตรงนี้เนี่ยที่ล้อมนั่น นั่นคือครัวแกนะ
ครูเอพูด
ครัวแกเลี้ยงทีมงาน ลงมากินได้หมดเลย เลี้ยงทีมงานในวันที่แกมาถ่าย ฮัลโหลจ้า
เป็นไง ความรู้สึก
ก็รู้สึกว่า
ก็ถือว่าก็ เริ่มจะ เข้าที่เข้าทางแล้ว เริ่มเศร้าตื่นเต้วแล้ว
ยังตื่นอยู่เพราะว่าบ่มีสคริปต์ สำเนียงเสียงดังกังวานมรดกอีสานมาแล้วแฟนจ๋า ลำเพลินยุคพัฒนาก้าวล้ำนำหน้าสู่ความบันเทิงสร้างความรื่นเริงปวงประชา
ยุคพัฒนา
สืบสานมรดกหมู่เฮา
นี่บ่แม่นลงบางกกอก
สืบสานมรดกหมู่เฮา ลำเพลินของเราไม่เศร้าหรอกนา พิณแคนดังก้องแว่วมา พิณแคนดังก้องแว่วมาอิหยัง แล้วแฟนจ๋า
สำรองแล้วเรียบร้อย เป็นลบไง ไม่กระฉีดแล้ว
ไม่ใช่เป็นลบ เป็นบ้า
ผลล่าหูว่าเราเป็น
ว้าย สาวบ่ปาก
เนี่ยเพชร เพชรบึงกุย
อิหยังเกาะ
เราทำอันนี้สุดเพชร
เพชรอะไร
อันนี้ก็สุดเพชร
เพชรอะไร
เพชรบึงกุย
โอ้
คุยสมซื่อ
เพชรบึงกุย
จำพ้อน้ำหอมฉีดให้แม็กกี้เหม็นกุยว่าซั้น
น้ำหอมมาจากประเทศนอก
เอาบ่ เอาจบ 10 กว่า 10 กว่าแล้วสิ
ถ้าพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่น้องเด้อครบ100,000เมื่อใดได้เมืองกองเงาพยุทธเลยนะคะ
บ่
ฉลอง100,000 Subscribe เอากองเงาพยุทธมาตีพี่น้องเมืองฟรีๆจ้า สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีจ้า